ค่ะสำหรับใบนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงจีบเนอะเนี่ยเขาก็จะรูดแบบนี้ได้นะคะก็จะเป็นทรงแบบนี้นะ น่ารักมากนะคะ ตัว ตรงเนี้ยนะคะเขาจะเป็นผ้าลายซีนะคะ แล้วก็ค่าสีสีนะ สีตามนี้เลยนะคะ แล้วด้านหน้าเขาก็จะเป็นหนัง ตรงนี้เป็นหนังนะคะ ฐานกระเป๋าเป็นหนัง ผูกกระเป๋าหนังนะคะ ส่วนสายรุ่นนี้เขาจะเป็นสายสปอร์ตนะคะ สายเขาสามารถถอดออกได้ทั้งสองข้างนะคะ คือลูกค้าจะทำเป็นกระเป๋าถือเฉยๆ น่ารักน่ารักก็ได้นะ นี่นะคะ ถือแบบนี้น่ารักน่ารักนะคะ ถือเที่ยวได้นะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่อยากถือนะ ก็สามารถสะพายได้ นี่สะพายก็ประมาณนี้นะคะ ก็วิเล็กๆน่ารักอะ่ะ นี่นะคะเอ่อตัวสายเขาสามารถปรับระดับได้นะ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีอะไรมากเนอะ ตัวนี้เขาก็จะมีแท็ก แท็กของเขาก็จะห้อย ห้อยจี้นะคะ ห้อยจี้มีจี้โค้ดด้วย ส่วนด้านในกระเป๋านะคะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ช่องโล่งๆ แล้วก็มีช่องเล็กๆ ใส่นามบัตรได้เห็นไหมเอ่ยนี่นะคะ ใส่นามบัตรได้หนึ่งช่องแค่นั้น ใบนี้นะคะไม่สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะ ส่วนขนาดตรงนี้จะวัดยังไงเนี่ย เดี๋ยวนุ่นวัดความสูงให้ก่อนแล้วกันนะคะ ความสูงของเขาเจ็ดนิ้วนะ แล้วก็ ความยาวของเขานุ่นวัดแนวนิ้วด้วยเนาะ ความยาวเขาประมาณหกนิ้วนะคะ แล้วก็ความกว้างของเขานะคะ ประมาณสามนิ้วครึ่งนะคะ ก็ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะนุ่นชอบใบนี้อ่ะ นุ่นว่ามันน่ารักอ่ะ เหมาะกับชุดเรามากนะคะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ